นมาคุย ตื่นมาคุย
มาแล้วค่ะ ใครที่อยากหน้าเด็กกระดูกแข็งแรง ผิวพรรณดี ผมไม่ร่วงต้องนึกถึงซันโตรีซันโตรีมิโคล่านะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผู้หญิงสาวสวยสองคนมาอยู่กับเราแล้วนะคะ
จ้ะ
ขอต้อนรับคุณเอิงและคุณหงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แหมหน้าเด็กตลอดเลยนะคะเออจริงๆก็
ซันโตรีมิโคล่า
จริง ๆ
ใช่ไหมหน้าเด็ก
ซันโตรี่มิวคอล่าค่ะ
ซันโตรีมิลโคราเดี๋ยวถามก่อนดีกว่าว่าก่อนก่อนก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะทานเนี่ยเรามีปัญหาอะไรบ้างคะ
เอ่อ จ้ะ
หุยเยอะเลยค่ะ พออายุ สามสิบห้า จริง ๆ ต้องบอกว่ารู้ตัวว่าตอนตัวเองแก่เนี่ย
อุ้ย
ตอนอายุประมาณ สามสิบห้า
อย่ากำหนดเลขได้ไหมคะ พูดกลม
คือตอนเนี้ยสี่สิบห้า แล้วไงกล้าพูด
ๆ
จริงเหรอ
แล้วไงมันผ่านมา
อ๋อ
สิบ ปีแล้ว
นี่คือ สี่สิบห้าเหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะ ไอตอน สามสิบห้า ที่รู้ตัวว่าแก่เพราะว่าไปถ่ายโฆษณากับเด็กอายุ สิบแปด กับ ยี่สิบห้า แล้วเรา สามสิบห้า
อืม
แล้วก็ออกกำลังกายค่าชิว โอ้โห take สอง take เราก็ได้ไง พอ take ที่ สาม take ที่ สี่ หอบค่ะจะเป็นลม
เราไม่ได้เนาะแสบคอแสบคอ
ใช่ใช่แล้วลูกค้าเนี่ยดูไม่ออกนะว่าเราแก่สุด
อืม
แล้วแล้วคนที่ทำ test ก็บอกว่าพี่หง ต้องไม่บอกลูกค้านะว่าพี่หงอายุเยอะเพราะหนูไปโกหกลูกค้าไว้
โอ้ พี่หงอายุเยอะ
เจ็บปวดนะ
เออ
ห้ามพูด
ค่ะ
ใช่ แต่ว่าร่างกายข้างในมันหลอกไม่ได้ข้างนอกมันยังพอหลอกได้แต่งเติมเข้าไปนะ แต่จริงๆอะข้างในเรารู้ว่าเราไม่ไหวแล้วสังขารไม่ไหวแล้ว
โอ้สังขารเรามันจะเป็นไปตามอายุอย่างเงี้ยเอิงไหมเอิงเอิงประส่บ
ใช
ค่ะ
เหตุการณ์แบบพี่หงไหมจ๊ะ
เออ
เอิงก็ยังไม่ค่อยขนาดนั้นนะคะ แค่แบบส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าอ้าวตายแล้วร่องน้ำหมากเรามาจากตอนมามาตั้งแต่ตอนไหน
มีแล้วมีร่องน้ำหมาก
คือเพราะปกติเป็นคนยิ้มเก่ง
จ้ะ
อือหือ
จะไม่ค่อยสังเกตตัวเองเวลาถ่ายรูปถ่ายรูปก็จะยิ้มตลอด
ค่ะ
โอ้นางยิ้มเก่ง
เวลาร่องก็จะมองไม่ค่อยเห็น แต่พอสักพักหนึ่งพอมองหน้าตรงอ้าว
ใครมาซ้อไว้ตรงนี้
อย่างนี้เลย
ใครซ้อร่องตรงนี้
เป็นร่องเหรอเป็นร่อง
อ่าอันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนนิดนึงใช่ค่ะอืม
อ๋อก็มีรู้สึกนิดๆอ๋อแล้วมาเจอตัวนี้ได้ยังไงคะทั้งพี่หงแล้วก็เอิง
คืออันเนี้ยจริงๆแล้วเอิงรู้จักตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาขายในเมืองไทย คือเมื่อก่อนเนี่ยที่ญี่ปุ่นเขาดังมาก
จ้ะ เขาฮิต
ครับ
คือใช่ใครที่ไปญี่ปุ่นก็ต้องฝากเพื่อนหิ้วเข้ามา
มากเนาะ จ้ะ
ค่ะ ตั้งแต่สองสามปีที่ผ่านมาสามปี
อืม
ใช
เพราะว่าอันนี้เข้ามาเมืองไทยสองปีแล้ว
่
อืม
จริงค่ะ ถ้าทานมาสองปีกว่าแล้ว ก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่านะ ไหนจะจ้างเพื่อนหิ้วอะไรเนี่ยก็ดูเป็นภาระเขาเนอะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่ตอนนี้มีแล้วอยากจะบอกทุกคนเลย
แล้วเราก็ไม่ได้ให้ค่าจ้างเขาด้วยคือเราไหว้วานเขาเฉยๆ
จริง ถูกกว่าด้วยนะ
นี่ไง
เออ มันดีตรงนี้ถูกกว่าแล้วโปรโมชั่นก็ดีกว่าด้วย
ไม่เพราะว่าช่วงนี้เงินเยนที่เรา
ค่ะ
เออ
ทราบกันดีเงินเยนแข็งมากคือบาง
จ้ะ
อืม
คนบอกว่าไปญี่ปุ่นอ้าวซื้อญี่ปุ่นก็ได้ถูกกว่าแต่ไป่ซื้อปรากฏว่าแพงกว่าและเปลืองน้ำหนักด้วย
ใช ใช
นี่ไงไม่ต้อ่งไปฝากให้ให้เสียลม
อืม ไม่แต่
ใช่ค่ะ
ใช่
จริง ๆ แล้วคนเราเนี่ยมีความจำเป็นต้องทานคอลลาเจนเนี่ยวันหนึ่งเยอะไหมอะคะ กว่าที่มันจะเห็นผลนะ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติอายุน้อยกว่า ยี่สิบห้า ถ้าถามเอิงนะเอิงว่ายังไม่ต้องทานก็ได้เพราะว่าร่างกายเรามันยังแบบสดใหม่
อืม
มันยัง
แข็งแรง
ผลิต
เด้งดึง
อยู่
เองได้
ได้อ่
ยังเด้งดึงอ
ยังผลิตเอง
า
ยู่แต่พอหลังจาก
ได้
ยี่สิบห้า ปุ๊บเนี่ยคือทุกอย่างในร่างกายมันผลิตน้อยลงรวมถึงคอลลาเจนด้วยมันก็ถึงเวลาที่ควรจะเติมเข้าไป
จริง
จ้ะ
หลักการของเอิงคือ maintain มันไว้ก็ดีกว่าให้มันพังแล้วค่อยซ่อม
อืม
นี่ไง
เพราะพอพังแล้วค่อยซ่อมปุ๊บก็จะลำบากในการ
อ๋อ
จะช้า
ที่จะกู้
ใช่พี่
ใช่แล้วพอ
ฟื้นฟูช้า
ทุกอย่าง
สามสิบ สามสิบห้าปั๊บเนี่ยยิ่งสามสิบห้าขึ้นเนี่ยใจเรายังได้นะแต่สังขารมันไม่เป็นไปตามใจเลยอะ
อะถูกเออถูก
ยังไงคะ
เราเต้นๆอยู่เต้นๆเต้นๆเต้นบ้าคลั่งสักนาทีที่สามสิบสองทำไมเราเหมือนใกล้จะตายยังไงไม่รู้
เอิงแอบเหลือบหางตาไปมองพี่อ้นเอิงเห็นพี่อ้นเอามือทาบกำแพงแล้วกัน
เออเต้นอย่างเฮ้ยไม่ไหวเลยอะแต่กลัวเสียฟอร์มต้องโยกไป
คือ พี่อ้นหาที่พักพิงอยู่
อ๋อแต่อันนี้ช่วยได้ใช่ไหมคะทำให้สดชื่นอยู่เสมอ
ช่วยได้ช่วยได้ใช่
สดชื่น
อืม
แล้วทาน
เขาบำรุงเราตั้งแต่ เส้นผมจรดเล็บเท้าเลยนะ
ค่ะ
ทานไม่อ้วนด้วยอันเนี้ยสำคัญ
ใช่
ถูกค่ะ
เลย
ใช่ค่ะ
คือประโยชน์เขาเนี่ยคือแบบ
ทานไม่อ้วน
โฟร์ in วัน อย่างแรกเลยคือคอลลาเจนโมเลกุลเล็กมันดูดซึมได้
อือฮึ
จริง
ง่ายกว่า อย่างที่สองคือแคลเซียมสูง
จ้ะ
อือหือ
ผู้หญิงอย่างเราแคลเซียมก็สำคัญนะคะพี่อ้น
มากมากมาก
มากๆมากๆนะคะ อย่างที่สามคือมีวิตามินซีสูง
อืม
วิตามินซีก็รู้อยู่แล้วเป็น antioxidant แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งประโยชน์ก็คือช่วยนำพาคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้น แล้วก็สุดท้ายที่แจ็คบอกคือไม่อ้วน
อ๋อไม่อ้วน
ใช่ครับ
ซองหนึ่งยี่สิบห้ากิโลแคลอรี่
ค่ะ
แล้ว
น้ำตาลเป็นศูนย์คอเลสเตอรอลเป็นศูนย์อันนี้
ครับ
แล้วทานง่าย
ภูมิใจได้ ทานง่าย
ใช่
เคยชิมแล้ว
อร่อยกลิ่นนมนม
เป็นไงคะเป็นไงคะ
เหมือนนมนมเหมือนนมนม
ใช
เออไม่
่
ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นคาวไม่มีอะไรเลยครับผม
คาว ใช่
ซันโตรีมิลโคล่าเนี่ยคือจะขายดีมากที่ญี่ปุ่น
ถูก
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะประมาณสองล้านกล่องที่ญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
สองล้านเลยเหรอ
สองล้านอัพแล้วใช่
ใช่เพราะว่าคือจริงๆต้องบอกว่าบริษัทที่ผลิตคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ คือบริษัทซันโตรี
อือหือ
บริษัทซันโตรีเนี่ยเปิดมาประมาณร้อยกว่าปีแล้ว
จ้ะ
คือขายสากกะเบือยันเรือรบเลย
อืม
แล้วก็
อืม
มาผลิตเป็น section ที่ทำอาหารเสริม เรียกว่า
จ้ะ
ซันโตรี Wellness เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าคือโรงงานเขาเนี่ยด้วยความที่ตัวบริษัทอยู่มานาน โรงงานอยู่มานาน เป็นโรงงานขนาดใหญ่เนี่ยค่ะ ตามภาพเลยก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ในการที่จะคิดค้น
อืม
Product ใหม่ๆ รวมถึง คิว ซี Product
ใช
ก่อนออกสู่ท้อง่ตลาดก็คือมั่นใจเรื่องของคุณภาพได้ รวมถึงทางโรงงานก็เขาเรียกว่าผ่านมาตรฐาน
อืม
จี เอ็ม พี สากลจาก Japan Health and Nutrition Food Association ด้วย
อือหือ
ค่ะ
อุ้ยถ้ามา
ใช่
คือ
จากญี่ปุ่นนะเป๊ะอยู่แล้วอ่ะ
ใช่คือคิว
มั่นใจ
ซี ทั้งตั้งแต่ญี่ปุ่นมาจนถึงเมืองไทย
จ้ะ
เมืองไทยก็อย.ไม่ต้องพูดถึงมีแน่นอน
ผ่านแล้วใช่ค่ะ
อืมก็ผ่านอย
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราดูวี
แล้วด้วย
ที อาร์ หน่อยดีกว่าไหมว่าว่า
จ้ะ
อืม
ละลายง่ายจริงๆนะ
ครับ
ใช่
คะมีวี
ผม
ที อาร์ ให้ดูกันด้วย
วี ที อาร์เป็นวี
ลองดูซิ
ที อาร์ที่พี่หงเริ่มกินมาตั้งแต่แบบตอกเม็ดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ต้องบอกว่าคอลลาเจนวางขายมา
<laughs>
สี่ห้า ปีแล้วนะ
อ่า
ช่วง
ครับ
อันนี้เป็นซันโตรีมิลคอลล่า
นั้นตอกเม็ดมันก็นะ ตอกเม็ดมันกลืนยากเม็ดใหญ่
เนี่ย
แบบมีสี
อืม
ตอกเม็ดโอ้
มีกลิ่นนะก็เหม็นคาว กินต้องอุดจมูกมันก็ไม่ใช่อ่ะ
จ้ะ
อืม
ไม่มีสีไม่มีกลิ่น แต่ว่าเวลาเทลงไปแล้วมันจับตัวเป็นก้อน ต้องมานั่งบี้อีก
ครับ
อันนั้นก็ไม่ไหว
อือหือ
อาจจะมีส่วนผสมของ
อ่ะ
อืม
แป้งก็ทำให้อ้วนอีก จนกระทั่งเจอคอลลาเจนซันโตรีมิลคอล่านี่แหละค่ะ แค่เทลงไป ยังไม่ทันจะคนเลยก็ละลายแล้ว
โอ้ละลายง่าย
อืมแต่
ใช่กินง่าย
ดี
แต่ถ้าถามพูดถึงคอลลาเจนหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นประโยชน์เรื่องแค่ความสวยความงาม แต่ว่าจริงๆแล้วว่าอยากจะให้มองเรื่องของสุขภาพมากกว่าคือ
อืม จ้ะ
ครับ
อือหือ
คือมันเป็นส่วนประกอบตั้งแต่แบบเส้นผมเล็บพวกข้อต่อต่างๆ
จริง ข้อต่อ
ผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือบางคนบอกว่าโอ๊ยไม่สนใจละอายุฉันสี่สิบกว่าแล้วไม่เอาเอาไม่อยู่ละผัว
ไม่จริงไม่จริง
ลูกเลิกก็มีละ
โอ้แต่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 อย่าคิด
ไม่ได้ไม่ได้
อย่างเงี้ย
อย่างนั้นอย่าคิดอย่าง
อย่าคิดอย่างนั้น
ไม่ได้ไม่ได้
นั้น
ต้อง
อย่าคิด
ไม่ได้
ดูแลต้องดูแล
อย่างนั้นคือทานไปเนี่ยยังไงก็ได้ประโยชน์อยู่ดี อย่างพี่หง
ครับ
จริงใช่
เนี่ยผมแข็งแรงขึ้น
ใช่ก้าวไว้ผมยาวแล้ว
ใช่ไหม
จากที่เมื่อก่อนจะต้องตัดผมสั้น เพราะว่าผม
เพราะว่ามัน
อืม
ร่วงใช่
ร่วงเออมันดีจากข้างในเลยเนาะ
จริงจริง
อยากให้มองเรื่องสุขภาพ
จริงแล้วข้อต่อต่างๆเนี่ยเสียงก๊อบแก๊บก็ลดลง
สุขภาพดี
อืม
คุณแม่อายุเจ็ดสิบยังทานเลย
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่ ซื้อคุณแม่ทานแล้วคุณแม่ happy มาก เดินไปไหนแล้วมีแต่คนบอก พี่สาวเหรอ โอ้โหแม่ยิ้มดีใจเราก็แบบแม่นะ
อ่าพี่สาวกับน้องสาวไง
แล้วถ้าวันนี้คนเขาดูอยู่ก็อยากซื้อให้แม่โปรโมชั่นดีหรือเปล่าครับวันนี้
อืม
อืม
โปรโมชั่นแรงสุดของ
แซ่บ
โอ้โหแรงนะ
ที่เราเคยมีเลยค่ะ
ดีครับ
โทรมาเลยนะคะ ศูนย์สอง สองสามเก้า แปดแปดเก้าเก้า หยิบโทรศัพท์นะคะ ศูนย์สอง สองสามเก้า แปดแแปด เก้า เก้า สั่งซื้อคอลลาเจนซันโตรีมิลคอล่า สี่ กล่อง ฟรี หนึ่ง กล่องเต็มๆ พร้อมส่วนลดหลักพัน และจัดส่งฟรีทั่วประเทศ หรือจะ search คำว่าซันโตรีมิลคอล่าก็ได้ เราไม่วางขายนะคะ เคล็ดลับดีๆแบบนี้ไม่มีการวางขายค่ะ จะต้องโทรมาปรึกษาหรือพูดคุยกับเราเท่านั้น
เออ
ถ้าเกิดเราพูดเร็วไปฟังไม่ทันถามได้ คุยกับ
จ้ะ
call center เราได้
หรือถ้าคุณเปิดทีวีปั๊บมีหลายบ้านเหมือนกันเปิดทีวีแต่ว่าปิดเสียงคุณอ่านปากพี่หง
คุณคุณคะคุณคะ
พี่หงพูดชัดมากศูนย์สองอะไรนะคะ
สอง สามเก้าแปด
เออ
แปด เก้า เก้า ค่ะ
ไม่มีทางโทรผิดอ่านปากเป๊ะ
ใครไม่เปิดเสียงไว้ใครไม่เปิดเสียงไว้
จริงๆ อืมนะ
ทำไมถึงดูทีวีแล้วจะไม่เปิดเสียงนะพี่อ้น
เออ
เอาบางทีทำนู่นทำนี่แล้วไม่เปิดเสียงไงบางคนเปิดทุกอย่างอะหรือปิดเสียงทีวีแต่ไปเปิด
อ๋อ
iPad อย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
เออ
เนี่ยเป็นตัวแทนของแม่บ้านที่เป็นอย่างนั้น
โอเค
อ๋อ
ไงเอาเออมีอะไรจะฝากไหมคะทิ้งท้ายนิดนึง
เอิงฝากเรื่องการดูแลสุขภาพเรื่องการออกกำลังกายแล้วกันเนาะเพราะว่าอย่างที่คือคือเรารู้กันดีอยู่แล้วเรื่องอาหารการกินเป็นสิ่งที่สำคัญ
จ้ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันอย่างพี่ห่งก็โยคะสม่ำเสมออย่างเอิงเองก็พยายามที่จะงัดตัวเองขึ้นมาซุมบ้าเจอ
ใช
ไปเต้นเออ
กับพี่อ้น เออคือคืออย่าคิดว่าตัวเองไม่มีเวลาอย่างพี่อ้นเนี่ยคืองานรัดตัวแต่ว่า
จริง
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยเราเจอเราเจอเพื่อนที่คลาสซุมบ้ามากกว่าเพื่อนคนอื่นอีก
โอ้ แล้วบางทีเราก็จำท่าไปเต้นในงานด้วยเมื่อ
อ๋อ
ไปเต้นในงาน
วานอย่างเมื่อวานเนื้องานเนี่ยไม่ค่อยได้เน้นเน้นการเต้นเป็นหลักเพราะอยากออกกำลังกายอย่างเงี้ยต้องออกกำลังกายใช่ไหมล่ะ
ค่ะ ใช่ในเรื่องการออกกำลังกายในเรื่องสุขภาพฝากเรื่องการดูแล
ใช่ ใช่
แล้วก็มีตัวช่วยดีๆแบบนี้
สุขภาพ
ใช่แล้ว
ค่ะ
ต้อง
แล้วอย่างพี่หงนี่คือเป็นครูด้วยปะคะ
ตอนนี้เป็นครูสอนโยคะก็
ครูสอนโยคะ
จะได้บังคับให้ตัวเองออกกำลังกายด้วย
เลิศจังเลยอ่ะ
หลักการของพี่หงก็คือมีคนจ้างออกกำลังกายพี่หงชอบ่มาก
เออ เออใช ใช่ ออกกำลังกายแล้วได้เงินอะไรอย่างงี้
อ่
แล้วอย่างนี้วัน
เออ
า
อาทิตย์หนึ่งมีกี่คลาสอะคะของพี่หง
จริงๆหงสอนทุกวัน บางทีก็เช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหดีจัง
แต่พอมีถ่ายละครก็บอกได้เลยว่างดไปนะอืม
อ๋อเหรอแล้วแล้ว
แจ็คทำอะไรคะทำอะไรคะ
ผมจะชงครับผม
อ๋อจะชง
อ๋อจะชง
ใช่
จะช
อ๋อ
โอเ
ง
ชงชงชง
เอาเลยค่ะเทเลย
คดี
อยากหล่อ
ค่ะ
เหมือนเด็กน้อย
อยากสุขภาพดี
แต่ มันไม่ใช่มันอันนี้มันเป็นอีกอันนึงครับมันแกะไม่ได้ครับ
อ๋อ
อ๋อ
จะบอกว่าคอลลาเจนซันโตรี่เนี่ยที่เขาผลิตเป็นซองเนี่ย
เออมันมีแบบ
เพราะว่ากันชื้นด้วย
จ้ะ
อ๋อครับผม
อ๋อ
ใช่ คอลลาเจนที่เคยเป็นกระปุก เคยทานเป็นกระปุกไหมคะ
โอ้
เปิดออกมาเนี่ยวันสองวันยังโอเคนะ
เปิดแล้วนะ
แต่พอหลายวันแล้วมันชื้น
ผมชอบทานอ่ะ
มันเจออากาศ
ขอทานหน่อยครับ
อาแจ็คอันนี้อีก
เขาเลยผลิตแบบ
ชอบทานพี่หง
อันนี้แกะได้
นี้
เพราะพี่หงได้ข่าวว่าแฟนเขาเด็กด้วยนะครับ
อ้าวยังไง
อ่า
ทำไมต้องสะกิดพี่อ้นทำไมต้องสะกิดพี่อ้น
เป็นเด็ก เออสะกิดพี่ทำไม
ใช่ไหมแฟนยี่สิบต้นต้น
ทำไม
ก็แฟนพี่
เขาดูไม่ออก เขาดูไม่ออก อันนี้ไม่ใช่ความผิดเราไม่ได้หลอกเด็กนะคะ
เออ
พี่โอ๋งแฟนอ้นก็ยี่สิบต้นๆนะ
คะ
หมายถึงจะอยู่อีกแค่ยี่สิบต้นๆนี่แหละ
ง่ายๆครับง่ายๆ
อ่ะ ย้ำโปรโมชั่นกันอีกรอบนะคะ ซื้อ สี่ กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่องนะคะ โทรที่หมายเลข
จ้ะ
ศูนย์ สอง สอง สาม เก้า แปด แปด เก้า เก้า นะคะ หรือว่าสามารถที่จะ search คำว่า Suntory Milcolla ค่ะ
ง่ายมาก
นี่
อ่ะแจ็ค
เนี่ยเห็นป่ะ
ทานง่ายอ่ะ
ชงเลยดื่มเลย
แทบไม่ต้องคนเลยอ่ะดูสิ
อืม
เนี่ย
เออ มันละลายเร็วมากเลยเนาะ
ดูเนี่ยเนี่ยจริงๆปกติถ้าเป็นอย่างอื่นต้องคนละ
สังเกตนะคะกระบอกน้ำน้องแจ็คเนี่ยจะมีชื่อ
เพราะอะไรคะ
เพื่อคือคือไม่ได้บอกแจ็คเอาไว้บอกคนอื่นว่าอันนี้ของ
เพราะอะไรคะ
ห้ามกิน
แจ็คอย่าอย่ากิน
กิน
มันจะแบบขยะแขยงมาก
ไม่มีใครรังเกียจผมมีใครรังเกียจผมไหมฮะ
เอออ่ะ
เออ
มันทำไมตอบเบาอ่ะ ตอบเบากันไม่เป็นไรเดี๋ยวกินเอง
อ่ะแจ็คดื่มไปเพื่อความหล่อสุขภาพดี
ครับ
นะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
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 พี่อุ๋ม
ค่ะ
พี่อุ๋มขอบคุณเอิงค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย